สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ เชื่อว่าหลายๆ คนกองเชียร์ชาวไทยนะครับ ที่ได้ชมสดสาวไทยผ่านทางช่อง Workpoint หรือว่าช่องทางต่างๆ ก็น่าจะรู้สึกปลื้มและก็ดีใจไปพร้อมๆ กันนะครับ เมื่อสาวไทยสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และสามารถเอาชนะโครเอเชียได้ 3 เซตรวดเลยนะครับ ซึ่งวันนี้สาวไทยของเราเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ครับ โครเอเชียเขาก็พยายามแก้เกมแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ เพราะว่าหยุดสาวไทยของเราไม่ได้จริงๆ สาวไทยของเรามาแน่นทุกสกิลครับ ซึ่งหลังจากจบเกมก็มีตอนที่สตาฟโค้ชและก็โค้ชของแต่ละทีมจะต้องเข้ามาจับมือกันนะครับ โค้ชของโครเอเชียถึงกับยกนิ้วให้กับทีมงานไทยเลยนะครับ เพื่อเป็นการชื่นชมว่าพวกคุณยอดเยี่ยมมาก เขาก็คงจะได้เห็นสาวไทยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเอเชียที่ไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับผู้เล่นยุโรปหรือว่าทีมของเขา แต่สกิลต่างๆ ถือว่าไม่ธรรมดา เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดนี้ สุดยอดครับ